ตุเลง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 เฮ้เลงตุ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 เลงเฮ้เฮ้ยพี่ออมมาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
SPORT ZABB ชูชูชู
ตอนนี้เราอยู่ที่สถานที่อะไรอ่ะ
เราเคยมาแล้วนะที่นี่บ้านคนรักม้านี่นะครับก็อยู่ตรงรังสิตคลองสี่ธัญญานั่นเอง
นี่เลยนี่ กีฬาขี่ม้าเนี่ยเป็นกีฬาตอนนี้โอ้โหบูมมากนะดังมากบิลบอร์ดใหญ่เบ้อเร่อเลยแถวบ้าน
บูมมาก คือแบบกีฬาม้าเนี่ยดังมากคนแถวบ้านพูดกันบ่อยมาก
ใช่
เม็ดละ120เลยพี่
ว้ายไม่ใช่อย่างนั้นสิ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่จะบอกว่าที่บอกว่าดังมากเนี่ยคือตอนนี้กำลังบูมด้วยแล้วก็
ครับ
ทุกหน่วยงานให้การสนับสนุนแต่ก่อนที่ม้าเนี่ยจะไปแข่งเนี่ยเราต้องมีคนดูแลม้าก่อน
ใช่ ใช่ ใช่คือสงสัยไงว่าเวลาเข้าแข่งขันเนี่ยคนขี่คนควบม้าเนี่ยคือเขาไม่กลัวหรือว่าม้ามันจะพยศหรือเปล่าหรือยังไงแล้วมันต้อง
ดูแลยังไง
วันนี้มีอาจารย์ด้วยครับ
ทำไมอ่ะ เป็นครูฝึกม้าเลย
เป็นครูฝึกม้าเลย
เขาฝึกจนได้รางวัลมาหลายรางวัลแล้ว ม้าตัวที่เขาฝึกเนี่ยแล้วคนที่ฝึกม้าเนี่ยนะไปแข่งโอ้โหได้รางวัลมาแน่นอะพูดเลย
ครับ เพียบ เดี๋ยวไปหาเขาดีกว่าไหม
มาแล้วนี่
เห็นเขากำลังควบอยู่
อุ้ยโอ้โหผิว
ไม่ใช่ควบม้านะควบคนอยู่ <laughs> ไปหาเขาดีกว่า
มา ไปหาคุณผู้ชม
ครับผม
เย้มาแล้วนะคะแขกรับเชิญของเรานะคะนั่งอยู่ข้างๆค่ะโค้ชเอ อรรคสิทธิ์ เตียตระกูลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณเอ้นี่คือรู้จักมาตั้งแต่เด็กเลยไหม
ใช่ครับ
ชอบตั้งแต่อายุเท่าไหร่
จริงๆเด็กๆไปขี่8 ขวบคุณพ่อพาไปแบบก็กล้ากลัวๆขี่
อืม คือเราไม่ได้แบบว่ากล้าตั้งแต่แรกเลยใช่ไหม
กลัว ไม่หูไม่มีครับก็กล้ากลัวๆก็พอทรงตัวได้เสร็จแล้วก็เลิกไป
เลิก
เลิกเลย
เออเพราะเห
เสร็จแล้ว
ตุผลอะไรคะ
มัน
หรือว่าติดเรียนติดอะไรอย่างงี้ไม่มีเวลา
มัน สมัยเด็กๆตอนนั้นมันยังแบบรู้สึกมันยังไม่ใช่อะ
อ๋อ
คือไม่รู้ว่าขี่ม้ามันมีอะไรบ้างก็คือแค่มาขี่ให้เป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็ตอนนั้นติดแต่เรียนเนาะติดม้าไม่ได้ติด
เรียนก็ไม่ค่อยเรียนนะ
<laughs>
<laughs> แต่ก็ทำกิจกรรมเล่น
นู่น
อ๋
ฟุตบอลอะไร
นี่นั่น
อ
แล้วพอเราเริ่มมารักตั้งแต่เมื่อไหร่กลับมาอีก
รู้ว่ามันมีแข่งกระโดด
อืม
คุณพ่อพาไปดูแข่งกระโดดพอดีตอนนั้น เราไม่ขี่พ่อเลยพาน้องไปขี่แทน
ครับ
อืม
คราวนี้เห็นน้องเป็นนักกีฬากระโดดแล้วเฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
อืม
อ่า
อืม
แล้วชอบเลยคือแบบ
อืม
อุ้ยมันเท่เนาะ
เออมันใช่มันโดดแล้วมันสนุก
อยากกระโดดดูบ้าง
ขนาดใช่ตกขนาดตกเติกเจ็บมายังอยากโดดอยู่
ตกด้วยหล่นลงมาคนขี่ม้าเขาบอกว่าต้องหล่นม้าตลอด
ใช่
อืม
ด้วยจริงไหมคะ
ใช่แต่แบบมันต้องอยู่ในความ safe นะ
อืม
ว่าแบบเรา
ตกยังไงให้ถูกต้อง
ตกได้เท่าเนี้ย ไม่ไป
อืม
อ๋อ
ทำอะไรที่มันแบบอันตรายไปกว่านี้
แล้วอย่างนี้ฮะย้อนกลับไปนิดนึง เห็นบอกว่าทั้งด้านของโค้ชเนี่ย
<coughs> ฮะ
เราก็เป็นเองด้วยแต่เราก็จะเป็นคนดูแลม้าด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้ดูแลเห็นบอกว่าดูแลม้าของน้องเสียงซอด้วย
ใช่ฮะ
ในคอกหรือว่าตอนนี้ฮะพี่เอดูแลม้าประมาณกี่ตัวตอนนี้
ก็ถ้าดูแลทั้งคอกเลยก็50กว่าตัวครับ
โอ้ย
เป็นม้าแข่งแล้วนะ
เยอะนะ
เป็นดูแลม้าแข่ง
แต่มันจะในคอก53ตัวนี้จะมีทุกขนาดเลยมีม้าเล็กม้าโพนี่
อืม
อืม
มีม้าที่ปลดเกษียณแล้วมี
อืมอืม
โอ้ม้าที่ปลดเกษียณแล้วด้วย
ม้าที่ใช้งานอยู่
อ๋อพูดง่ายๆ
เออ
ใช่คือ
คือก็ไม่ใช่ว่าเป็นม้าที่ลงแข่งหรือทีมชาติตลอดก็เป็นม้าที่ปลดเกษียณแล้วก็ดูแลเหมือนกัน
ใช่ คือทุกอย่างคือม้าเกษียณแล้วไม่ใช่ว่าใช้จนใช้งานไม่ได้นะ
ครับ
เราเห็นว่าเออเขาเริ่มมีอายุเยอะแล้วเราก็อ่ะได้เวลาพักแล้วแหละเขาทำงานให้เรามามากแล้ว
อืม ฮะ
อืม
ก็พัก
เขาวิ่งมาตลอดละ
ปล่อยแปลงอยู่สบาย
ก็ให้อยู่สบาย
อ๋อ
ๆฮะ
กินดีอยู่ดี
อุ้ยตายแล้วอยาก
ครับ
มีบำเหน็จบำนาญให้ด้วย
อ่าประมาณนั้นใช่
มีย่าไงย่า
มีหญ้าให้
ใช่
แล้วอย่างนี้
เป็นแบบนาน
ใช่
การดูแลเนี่ยมันดูแลมันยังไงฮะเริ่มต้นยังไงฮะ โอเค
ก็การดูแลก็คือถ้าเป็นกิจวัตรประจำวันเลยก็คือเช้ามาก็ต้องทำความสะอาดคอก
ครับ
ให้ข้าว
ฮะ
แล้วก็น้ำนี่ก็อย่าให้ขาดถ้ามันขาดน้ำเนี่ย
อืม
มันจะมีอาการหลายอย่างเช่น มัน
ว้าย อันนั้นน่ะน่าจะติดยาละ
ไม่ใช่เหรอ่ะ
<laughs> เสียดท้อง
ยามา
อ๋อ
บ้างอะไรอย่างเงี้ย
คุณเอเราก่อนที่คุณเอจะเข้ามาดูแลได้เนี่ย
ครับ
อืม
คุณเอเนี่ยคือแข่งมาด้วยใช่ไหมก่อนหน้านี้
อ๋อก่อนหน้านี้ใช่ครับผมเคยเป็นทีม
แข่งมาก่อน
อืม
ชาติใช่ครับ
ใช่ไหมเป็นทีมชาติมาก่อนเป็นทีมชาติมากี่ปีคะ
ผมเป็นสองครั้งฮะ
ได้รางวัลไหม
ได้เหรียญทองซีเกมปี2001
โอ้
อืมได้ด้วย
ครับ
แล้วทำไมถึงอยู่ดีๆเราจะผันตัวเองมาเป็นคนดูแลล่ะคะไม่ไปแข่งแล้วอะ
เออ ครับ อืม
พอเราเป็นนักกีฬาอย่างเงี้ยเขาก็ให้เรามาสอนตอนแรกนักกีฬากับการเป็นโค้ชนี่มันต่างกันนะ
อืม อืม
ครับ
คือเราคิดว่าเนี่ยเราเก่งแล้วเราจะมาถ่ายทอดให้คนอื่นได้เนี่ยมันจริงๆไม่ใช่เลยยากมาก
อืม
เพราะว่าบางที เรารู้วิธีที่เฮ้ยมันต้องอย่างเงี้ยแต่เราไม่รู้จะบอกเขายังไงอ่ะ
อ๋อ
ฮะ
ก็เลยคราวนี้แหละมันก็ต้องมีหลักสูตรการเรียนเป็นครูขี่ม้า
เออ
เราก็ต้องไปเรียนเพิ่มเติม
ใช่
อื
ครับ
เขาก็จะสอนเลยว่าอ่ะไม่ใช่อยู่วันนี้อยู่ดีอยู่มานั่งนึกนะเอ้ยวันนี้จะต้องสอนอย่างนี้
ม
นึกเป็นวันๆไป คุณต้องวางแผนล่วงหน้า
ครับ
อืม
สอนเสร็จคนนี้เรียนอะไรต้องจำจดเอาไว้
อืม
คือคราวหน้าก็ต้องให้มันต่อเนื่อง
ค่ะ
ไม่ใช่วันนี้มานึกทีสอนทีนึกทีสอนทีอ่า
ไม่ได้ต้องทำการบ้าน
ใช่
ตลอด
ครับ
ไม่ใช่ว่าแค่ลูกศิษย์ทำการบ้านนะคุณครูที่เป็นโค้ชก็ต้องทำการบ้านด้วยต้องรู้
อืม ก็ต้องทำการบ้านด้วย
ใช่
ทุก
อืม
แล้วปกติเนี่ยเป็นคนใจร้อนด้วย
อย่าง
ฮะ
โอ้
คือแบบมันไม่ได้ดั่งใจแต่คนเนี้ย เราก็ต้องปรับตัวให้เราแบบเฮ้ยเราจะถ่ายทอดให้เขายังไง
ครับ
เพราะจริงๆขี่ม้าใช้จิตวิทยาค่อนข้างสูง
อืม
ทำให้คนกลัวไม่กลัวได้นี่
อืม
อืม
ยากนะ
แล้วการดูแลม้าล่ะฮะถามนิดนึงว่า มันมี
โค้ชต้องดูแลเองเหรอคะ
เออด้วยเหรอ
ม้าเนี่ย
อย่างพอดีเนี่ยอย่างม้าที่เขาเป็นม้าส่วนตัวที่เขาฝากไว้
ฮะหรือยัง
ค่ะ
ที่เนี่ยเป็นที่เป็นม้ากีฬาทั้งหมดเนี่ย
อืม
ครับ
เรา คือเจ้าของเขาไม่มีเวลามาดูแลมันทั้งวันหรอก
ครับ
เขาก็จะเข้ามาขี่วันนี้ไม่เข้าบ้างวันนี้เข้าอย่างเงี้ย
อืม
วันไหนน้องไม่เข้าผมก็ต้องเป็นคนขี่ไว้ให้
อื
อ
ม
เอามันออกืกำลังกายหรือวันนี้พักเอาไปเดินเครื่อง
ม
walking machine ที่อยู่ข้างหลังนั่นน่ะ
อืม
ข้างหลัง
เดินคือจะมีแต่ละตัวเขาจะมีตารางของเขา
อืม
ว่าวันนี้เดินนะวันนี้ปล่อยกินหญ้า วันนี้ทำงาน
แต่ม้าเนี่ยพี่ม่อนรู้ไหมว่าตัวหนึ่งเนี่ยนะราคานี่หลักล้านนะม้าที่แบบว่า
อืม
ใช่ครับ
ฮะ
แข่งอะ
ใช่
แล้วค่าดูแลล่ะโหตายมันจะเยอะมาก
เออยังไงยังไงฮะ
นี่แหละนี่อันนี้สำคัญที่สุดเพราะว่าจริงๆถ้าถามว่าบ้านเราเนี่ยการจะซื้อม้าตัวเป็นล้านผมกล้าพูดนะว่าจริงๆมันซื้อกันได้เยอะ
แค่ไหนเนี่ย
ครับ
เออ
ก็บางคนแบบมีตังค์รถจริงๆยังซื้อกันได้มา
ใช่แลมโบ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยซื้อกันมา
แต่พวกนั้นซื้อแล้วมันหยุดไงอาจจะมีค่าเรียกว่าอะไรค่าซ่อมบำรุงค่าอะไร
นิดหน่อย
ครับครับ
แต่ม้าเนี่ยเขาต้องมีค่าใช้จ่ายทุกวัน
ทุกวัน อืม
อืม
วันที่คุณไม่วิ่งมันยังต้องกินเลย
อืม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 
เออ
แต่ว่าคราวนี้ถ้าเราไม่อยากจะสิ้นเปลืองการดูแลเขามากมันก็มีวิธีคือเราต้องจัดทุกอย่างให้มันเป็นระบบ
ครับ
อย่างเดือนหนึ่งอ่ะ
ไม่ใช่ว่าแบบเดือนหนึ่งหาหมอทุกวัน
ไม่ใช่อย่างนั้น
ทุกอาทิตย์
อ่า
อย่างเงี้ย
ให้มันเป็นระบบนี่คือยังไงฮะก็คืออย่างที่บอ
มันก็เปลืองสิ้นเปลือง
คือเอาอย่างนี้แต่ละตัวเนี่ยผมบอกให้เลย50กว่าตัวกินไม่เหมือนกันเลยนะ
กว่าต้อง เอ้ยจริงเหรอฮะไอพินกินอะไรบ้างฮะ
จริง ตัวอาหารมันนี่แยกมัน4-5ถุงละไอ้ตัวนี้ให้พลังงานน้อยไอ้นี่ให้เยอะ
อ่า อ่าอ่าฮะ
ไอ้นี่กากเยอะ
อ่า
ไอ้นี่ทานแล้ว กินแล้วไม่คึกไอ้ตัวที่คึกก็กินตัวนี้
อ่า ถ้ากินไม่คึกนี่ต้องโดดไม่รู้ล้ม มันต้องคึกแน่นอน
<laughs> ก็ต้องมากระทืบโลงอ่ะเออน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ
<laughs> แล้วก็
ตัวครับ
อ่ะพูดไปไม่เป็นเลย
ตัวไหน <laughs> ตัวไหนต้องการพลังงานระยะยาวระยะสั้นเขาก็จะมีหมด
เออ
ม้าแต่ละตัวอย่างเงี้ยค่ะคุณเอมมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนคะประเภทแต่ละประเภท
ครับ ถ้าให้ผมแยกง่ายๆผมแยกตามพันธุ์มันเลยดีกว่า
อ๋อเหรอมีประมาณมีกี่สายพันธุ์
จะยะจะง่าย เป็นพันเป็นร้อย
โอ้โห
ทีแรกผมก็แยกตามพันกันนะ
อ๋อ
ฮะ
1,500เบอร์ตองก็ 2,500
ว้าย หลักๆนี้ในที่อยู่ในไทยเนี่ยมีประมาณกี่พันคะที่เขาบอกว่านิยมมากที่สุด
เอาพันธุ์หลักๆนะครับ
ฮะ
อืม
อย่างถ้าเป็นพวกม้าแข่งที่เป็น racing นะก็เป็นพวก thoroughbred
อืม
พวกนั้นจะฮอตวิ่งเร็ว
อืมเอะอะวิ่งอะวิ่งวิ่งวิ่ง
นะครับ เขาเออาวิ่งวิ่งจริงๆนะครับแล้วก็อย่างถ้าเป็นโดดนี่ก็จะเป็นสายพันธุ์จากยุโรป
วิ่ง จะสวยเลย
จะเป็นพวกม้า warmblood ไอ้พวกนี้เขาจะขี่หนักจะอืดหน่อย
อืม
จะหนักพลังงานใช้ดีคือโดดเปรี้ยงปร้างแต่มันน้อย
อืม
คืออึดไม่ค่อยอึดเท่าไหร่
ไม่ค่อยอึดเท่าไหร่
เราคลุกคลีมาตลอดระยะเวลาโอ้โหนานหลายปีเสน่ห์ของมันคืออะไรฮะ
ขี่ม้าเนี่ยฮะ
การดูแลม้าครับ
การดูแลม้าแข่ง
ครับ
มันถามว่าเป็นเสน่ห์ไหมคืออย่างตั้งแต่ผมยุ่งเกี่ยวกับม้ามานี่นะ
เราผูกพันไหม
ยุ่งเกี่ยวกับม้า
ครับ
เหมือนเวลาไปเที่ยวไปอะไรมันยังต้องห่วงอ่ะคือมันบางทีเราต้องมาอยู่เฝ้าเขาทั้งคืนอย่างเงี้ย
อ๋อ
เคยแบบ
แล้วคราวนี้ผมมองว่าการรักษามันเป็นปลายเหตุไงพยายามจะเอาตั้งแต่ต้นเหตุให้ได้เยอะที่สุด
อืมอืม
อืม
อืม
เกิดจะมีอะไรที่มันอย่างน้อยป่วยแล้วเราเห็นตั้งแต่เขาเริ่มป่วยก็ยังดี
ครับ
ความท้าทายคุณเอ๊ว่าอยู่ตรงไหน ของการดูแลม้าแข่ง
ทำยังไงให้เขาประสบความสำเร็จอ่ะเพราะว่าจริงๆเวลาความสำเร็จเนี่ยเราไม่ได้ความสำเร็จเวลาของกีฬาขี่ม้ามันไม่ได้วัดที่คนอย่างเดียว
อืม
ครับ
อืม
บางทีเราเนี่ยเราฝึกให้น้องเขาอย่างเงี้ย
อืม
แล้วน้องเขาเป็นคนนั่งไปขี่อ่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วเขาสำเร็จขึ้นมาเราก็ดีใจ
ภูมิใจ
ภูมิใจ
อยู่ห่างๆเหมือนเราเป็นช่างเครื่องอ่ะแต่เราไม่ใช่นักขับอ่ะ
เนาะเออ เออ ค่ะ
แต่รถแข่งมันเข้าที่หนึ่งได้เราก็
เออ
นั่นแหละไอ้เครื่องนี้เราเป็นคนจูนนะอะไรแบบเนี้ย
เออ อ
ครับ
ื ม
นั่นคือความท้าทาย
คือรางวัลมันต้องรวมๆกันระหว่างคนดูแลด้วยแล้ว
ใช่
ครับ
ก็น้องม้าด้วย
โค้ชด้วย
คนแข่งด้วย
แต่ครั้นี้ถ้าถามว่าเอามาจากไหนก็
อืม
บอกให้เลยว่าบ้านเรากับกีฬาเนี้ยเราความรู้เรายังค่อนข้างน้อย
ครับ
อืม
เราก็ต้องไปละไปแหล่งที่เขาอยู่
อืม
ก็คือแถวยุโรป แถวฮอลแลนด์เยอรมันอะไรพวกเนี้ย
อืม ไปดูกันดีกว่าไหมสำหรับขั้นตอนการดูแลมีขั้น
อ่า
ว่า
ตอนอะไรบ้าง
ครับ
ไหนเราไปบุกเลยกว่า
บุกเลย
ครับ
บุกเลยสนามเลย
บุกพื้นที่ดีไหมคะคุณเอ
ตรงนู้นเลยเดี๋ยวอนุญาตเข้าไปเนี่ยนะฮะ
ได้ครับ ได้ฮะ
เดี๋ยวเราไปดูกันครับคุณผู้ชมครับพักสักครู่คร
ไปค่ะ
ครับผัม
บ
แซบสาระ การตรวจสอบพันธุกรรมหรือ DNA ของม้านั้น เป็นเทคโนโลยีอันเดียวกันที่ใช้กับคน หากแต่สามารถทำได้มากกว่าการตรวจสอบหาพ่อแม่ นั่นคือ สามารถตรวจสอบเรื่องของสายพันธุ์ สี โรคที่มากับม้าสายนั้นๆ อีกทั้งเพื่อเป็นการยืนยันสายพันธุ์พ่อแม่ของลูกม้า ก่อนการขึ้นทะเบียนอีกด้วย
นี่ตอนนี้เรามาดูขั้นตอน
ครับผม
<laughs> อะไรคะเป็นอะไรคะ
ฮะ
หอมใช่ไหมหอมหอมอ่ะ
ไม่ใช่โอ้โหหอมมาก ขั้นตอนอะไรพี่อ๋อม
<laughs> ขั้นตอนการดูแลม้าว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างอย่างแรกเลยตรงนี้เรายืนอยู่ตรงอะไรคะเนี่ย
ครับ อะไรบ้างครับ
อันนี้จะเป็นโซนคอกม้าแล้วครับ
คอกม้า ค่ะแล้วน้องม้าตัวนี้ชื่ออะไรเอ่ย
ก็อย่าง ตัวนี้เราตัวนี้ชื่อเอลโมเป็นม้าของน้องเสงซอ
เอลโม
อ๋อตัวนี้
ตัวนี้ที่ครั้งที่แล้วไง
นะครับ เขาเพิ่งทำงานเสร็จเราก็ต้อง คือประเทศไทยเนี่ยม้าเขาระบายความร้อนด้วยเหงื่อ
ครับ
อ่า
อากาศเราร้อนเขาจะเหงื่อออก
อุ้ย
อืม
ใช่ก็ต้องมาล้างออก
ล้างเหงื่อเหรอฮะ
อ๋อมีเหงื่อเหมือนเราอะเนาะ
ใช่
เหมือนคนไงครับพี่อ๋อมเวลาคน
อืม
ใช่
เหงื่อออกเยอะๆเนี่ยเราควรอาบน้ำถ้าไม่อาบน้ำเป็นไงรู้ไหม
อ่า เป็นเกลื้อน
ใช่
กาก
<laughs> ไปรอให้
เอาม้ามีเหมือนคนเลย
เหมือนคนอ๋อ
ถ้า
เออ
มี
ไม่สะอาดก็ขี้กากขึ้น
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
อ๋อเหมือนกันเลย
ก็คือ ก็คืออันนี้คือในเรื่องของขั้นตอนการดูแลคือการ
ต้องอาบน้ำ
อาบน้ำ
คือจะให้ผิวเงาอย่างนี้ต้องใส่ต้องมีคนดูต้องทำอ่ะ
ต้องอันนี้ทำอะไรบ้างคะให้ผิวเงาขนาดนี้
พอแห้งเสร็จเราก็ต้องคือแปรงอะครับแปรงให้น้ำมันในผิวเขาออกมา
แปรง อ๋อที่เขาบอกน้ำมันม้าเนาะ
บางตัวผิวแห้งมากๆก็ต้องเอาพวก oil ช่วย
อ๋อ
พวกอย่าง baby oil อะไรอย่างเงี้ยลูบให้เขา
มันเนาะ
ใช่ครับ
ให้มันเพื่ออะไรฮะ
ไม่ให้ผิวเขาแห้งไงครับ
เหมือนเราทาครีม
เพราะถ้าผิวเขาแห้งมันจะมีแบบสะเก็ดขาวๆออกมา
เขาก็จะเป็นโรคเขาใช่ไหมฮะ
รังแค
มันจะเป็นเหมือนโรคผิวหนังอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
จะมีผลต่อการแข่งไหมครับพวกนี้หรือว่าแค่ความสวยแค่นั้นเอง
มีผลนะ
อืม
ก็คือสุขภาพเขาก็จะไม่ดีไปด้วย
ก็จะไม่ดีตามด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่
Cowboys and aliens, time to save the world again. If we lose, then no one wins, we all fall down. Cowboys and aliens, hear them shouting in the wind. Absolution for our sins, all fall down. And the sky's falling on this desert town.
อุ๊ยตัวข้างหลังคุณผู้ชมกำลังแบบว่าใส่อันนี้คืออะไรคะใส่ทำไมอะ
อันนั้นจะเป็นตัว บูทน้ำแข็ง
ขา อ้าวเพื่อ
คือบางทีเราไปโดดเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
บางทีโดดลงมา Impact มากๆเงี้
ครับ
อืม
ยเราก็จะสามารถลดความร้อนในส่วนนั้นได้
อ๋
อืม
ครับ
ออุ๊ยทำอะไรลูกทำอะไรลูก
เอียงคอเอียงคอ
<chuckles> อันนี้คือขั้นตอนที่หนึ่งก็คือการดูแลสุขภาพม้านี่
ครับ
ใช่ใช่
แหละ อาบน้ำแปรงขน
ครับ
ขั้นตอนที่สองนะฮะ
ใช่ ขั้นตอนที่สองก็คือจัดตารางการทำงานให้เขานี่อธิบายว่าการขี่ม้าเนี่ยมันเป็นการทำงานเหมือนทีมรถแข่งอะคือมันไม่ใช่ผมคนเดียว
คือให้อาหาร อืม
แล้วถามว่าตารางนี้มันออกมาได้ยังไงบางทีสัตวแพทย์ต้องเป็นคนบอก
ครับ
เขาจะมาตรวจบางทีอาทิตย์นี้มาตรวจจับไปเนี่ยหลังตึงนะ
อ่าฮะ
เจ็บทำยังไงไปออกกำลังกายแบบไหนเพื่อให้เขาคลายอย่างเงี้ย
อ๋อคือทั้งนี้นั้นเนี่ยแพทย์เป็นคนจัด
มีส่วนบอกเลยว่ามีส่วน
มีส่วน ถามนิดนึงไอ้พวกหญ้าเลยฮะ ให้มันทานตอนไหนฮะ
ว่าเราก็จัดคราวนี้มันก็ต้องจัดบางตัวเนี่ยเหมือนกันหมอก็เขาก็บอกว่าตัวเนี้ยเอาผอมไปนะ
ก็บอก ฮะ
ให้กินบ่อยขึ้นหน่อย
อืม
กินหญ้าเยอะหน่อย
อืม
ใช่เพราะจริงๆหญ้าคืออาหารหลักของเขา
หญ้าต้องเป็นหญ้าแห้งด้วยใช่ไหมคะหรือว่าเป็นหญ้า
อย่างเวลาเราปล่อยแปลงเขากินหญ้าสดอยู่แล้ว
ไม่แห้ง อ๋อ
แต่อย่างเงี้ยที่เป็นแห้งเพราะหญ้าพวกนี้บางทีมันต้องสั่งจากนอกเงี้ยครับ
อ๋อ
อ๋อมันต้องมีหลายแบบเนอะอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นหญ้าโปรตีนสูง
Secrets been hidden underground.
นี่มาอีกตัวหนึ่งคนนี้เก่งที่สุด
นี่ อันนี้ ชื่อว่า
วิกตอรี่ฮะ
วิกตอรี่
Victory
ครับ
เป็นของน้องสิงซองเหมือนกันใช่ไหมคะอ๋อคือเก่งเขาดูตัวเล็กๆอ่ะคือเขาทำไมถึงเก่งขนาดนี้
ใช่ครับ คือม้าเนี่ยเรามันก็เหมือนคนอ่ะบางตัวตัวเล็กความสามารถสูงกว่าตัวใหญ่ก็มี
อ๋อ อ๋ออันนี้ได้
ครับ
แล้วอย่างนี้
รางวัลอะไรมาบ้างคะ
ฮะ
ตัวนี้2 ปีที่แล้วเป็นแชมป์คิงคัพครับ
อืม
อายุเท่าไหร่ครับ
ครับ ตอนนี้น่าจะ12 13 ขวบ
ไม่อาจารย์อายุเท่าไหร่
ว้าย
อ๋อ
ดูแลขั้นตอนเหมือนกันไหมคะกับน้อง
ก็
วัยกำลังดี
กำลังคั่วเลยนะ
ไปกำลังดี
กำลังใช่กำลังพีค
อ
ฮะ
ต้องดูแลยังไงฮะได้อย่างนี้พลิก
่า
ก็ดูทั่วไป
ๆ
คือม้าที่เขาเก่งอยู่แล้วแบบ
ก็ไม่ต้องอะไรมาก
ไม่ต้องคือพยายามจะรักษาเขาไม่ให้เจ็บไม่ให้ป่วยมากกว่า
อืม
แต่ผมถ้าอย่างเงี้ยเราถามมันแต่ละตัวนี่ก็ดูแลแบบอย่างดีเลยทั่วๆไปเพื่อที่จะทำการแข่งขันอย่างตัวเนี้ยฮะจะทำการแข่งขันอีกทีเมื่อไหร่ฮะประมาณเดือนไหน
ประมาณน่าอีก3-4 อาทิตย์อีก4 อาทิตย์อีกเดือนหนึ่งนี่ก็แข่งแล้วครับ
โอ้ยเดือนแข่งแล้วเราต้องประงบประ
อีกเดือนนึงก็จะแข่งแล้ว
โอ้
งมสุดยอดเลยเนี่ยอันเนี้ย
แน่นอน
แน่นอนยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม
เพราะว่าเวลาแข่งเนี่ยเขาต้องเช็คม้าก่อนด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
เขาจะให้หมอดูก่อนว่าเนี่ยมัน
เป็นยังไงบ้าง
วิ่งถ้าเกิดตัวไหนเจ็บนี่เขาไม่ให้แข่ง
อ๋อมันก็เป็นอันตรายต่อม้า
มันตรงเนี้ยแหละ
นี่
นี่ฮะ
ตัวนี้ปอร์เช่
ชื่อปอร์เช่เป็นพันธุ์อะไรครับทำไมเขาเป็นจุดๆครับพี่เอ
ครับ ครับ อันนี้ตัวนี้เป็นโฮลสไตเนอร์มาจากเยอรมัน
จากเยอรมัน
อืม
นะครับผม
เมื่อกี้ปอร์เช่กระทืบด้วยคืออะไรอ่ะ
ใช่บางทีเขารำคาญแมลงอะฮะ
อ๋อไม่ใช่หรอกอะว่า
ฮะ
รำคาญไอ้นี่
เออ
อยู่ที่นี่กี่ปีแล้วฮะพี่เอ
เพิ่งมาได้3 วันฮะ
จริงเหรอฮะอย่างนี้อะอย่างนี้ถ้าสมมติ
<laughs> ฮะ เพิ่งมาเลย
ใหม่ๆล่าสุดป้ายแดง
3 วันเนี่ยเราต้องทำความรู้จักกับเขายังไงอะพี่
ดูแลยังไงอ่ะ เออ
ก็ขั้นแรกเราก็ต้องพาเขาไปเดินสำรวจให้ทั่วก่อน
ให้คุ้นก่อน
ก็คือคุยกับเขาก่อน
ใช่
เขามาจากเยอรมันเลยเหรอคะโอ
ใช่ฮะ
แล้วเวลาคุยกับเขารู้เรื่องฮะมันต้องแบบบ้องซ่องบ้องห้องอะไรอย่างงี้ไหมฮะ
้
ใช่บางทีต้องนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ต้องภาษามีส่วนเนาะ
อืม สั่งหยุดสั่งอะไรบางทีต้องเป็นของเขาอ่ะ
เหรอ
เออผม
อ๋อ
แล้วอย่างนี้เราให้เขา
เคยลองมันได้ผลกว่า
เออ
เฮ้ย
จริง
มีอยู่ตัวหนึ่งอะปิดตาไว้ทำไมอะ
ๆกันแมงวันไม่ให้
อ๋อกันแมลงว
การแมลงว
ตอมตา
ั
ัน
น
Cowboys and aliens, time to save the world again. If we lose, then no one wins. We
นี่ไงเราก็เดินมาถึงตารางไง
ถืออะไรเนี่ย
อะไร
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวอะไรไม่ผมเห็นมันหล่นผมจะกลับกระเป๋าไปบ้านไปพันขา
เอาปลาทำไม อะไรเนี่ย คุณเน่
เอาไว้พันขาฮะ
เอาไปเพื่อพันเพื่อพันขา
เอ้า นี่ไม่ใช่วางไว้ทิ้งไว้เหรอฮะ
เวลา เวลาทำงานไม่
พันขาม้า
ให้กล้ามเนื้อเขารับภาระมากไปไง
อ๋อเอาไปเก็บเลยของน้องม้าเขานี่ไปดูนี้คุณผู้ชมตารางงาน
เหมือนคนพันไว้ ครับ ครับ
อันนี้ชื่อของน้องแต่ละตัวอุ้ยแต่เยอะมากเลยอ่ะ
อันนี้ จะเป็นชื่อม้ากับชื่อคนเลี้ยง
คนเลี้ยงอยู่ข้างบน
ใช่ครับ
อันนี้คืออะไรอะคะจะได้รู้ว่าคนเลี้ยงคือเลี้ยงตัวไหนบ้าง
ใช่ก็คือคนนี้เลี้ยงตัวไหนบ้าง
อ๋อก็
อุ้ยคนนึงเลี้ยง5ตัวเลยอ่ะ
ใช่
พี่ยุทธเนี่ยเลี้ยงเลดี้เจนเมลี่ลูนำโชคเกรทแพชชั่นคิมเบอร์
ครับ
โอ้ต่างประเทศเลยนะ
อุ้ย
เอ้ย
อันนี้คือ
หิวข้าวครับ
หิวข้าวนะคะอ๋อหิวแล้วหิวแล้วถ้างั้นหิวแล้วเดี๋ยวเราก็มาให้อาหารสิพี่ม่อน
ไหนๆน้องเขาหิวข้าวแล้ว มีตัวไหนที่หรือเดี๋ยวให้ผมดูแลทั้งข้อเลยก็ได้คือสบาย
อะไรนะ
ฮะ
ดูแลทั้งคอกเลยเหรอ
อ๋อพี่อ๋อ
เดี๋ยวให้ย่าดีกว่า
ให้ย่าได้ไหม
ไม่แต่ต้องแต่ว่าคือที่เนี่ยเขาต้องอย่างนี้นะพี่ม่อนคือคนที่มาดูแลใหม่เนี่ยต้องชิมหญ้าก่อนว่าหญ้ารสชาติเป็นยังไงถึงจะได้ให้มาชิมได้
จริงเหรอ
จริงนะ
จริง
เอาก็ได้เพื่อ
บูดไหมมัน
ใช่มันว่าเอ๊ะรสชาติมันมากินได้หรือเปล่า ใช่ต้องกินมากินหญ้าก่อน
นั้นนะฮะ
อย่า ล้างมาล้างมา
โอ้เพื่ออะไรกันนี่ไง
ท่าไหน
นี่ไงพี่อ๋อม
ก็ต้องให้คนดูแลกินก่อน
อ๋อดูแลกินเหรอ
ดีชิมชิมดิ อร่อยไหม เปรี้ยวไหม
มันนะ
อร่อยใช่ไหม
จะบ้าเหรอมาป้อนหน่อยมาป้อนหน่อย
เดี๋ยวยกไปให้นู่นเลยครับฝั่งนู้นก่อนเลย
ไปฝั่งนู้นก่อน
เขามีการชั่งกิโลเพื่อที่จะให้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการให้เราต้องมีอะไรยังไงฮะ
นี่ครับตารางให้อาหาร
อ๋ออันนี้ก็คือให้เขาประมาณ1 ครึ่ง
อันนี้เดี๋ยวจะซีพีถุงแดงเท่าไหร่
ครับฟาง
เท่าไหร่
ฟางอันนี้ก็คือ1กิโล
อ่ะใช่ครับ
อ๋อ1กิโลก็ต้องเอาตาชั่งมาเป็นชั่งกิโลแล้วแต่ละตัวไม่เท่ากันด้วย
ไม่เท่า
Secrets been hidden underground. Cowboys and aliens, time to save the world again. If we lose, then no one wins. We all fall down. Cowboys and aliens, hear them shouting in the wind. Absolution for our sins, we all fall down. Cowboys and aliens, time to save the world again. If we lose,
โอ้ กว่าจะเนี่ยกองไว้ตรงนี้ก่อนนะ กองไว้นี้ก่อนเลย
สบายดีไหมเรา
เฮ้ย
สบายดีไหมล่ะลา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 
เฮ้ยเพิ่งกวาดสะอาดเมื่อกี้เอง อีพี่มอนเพิ่งทำความสะอาดเมื่อกี้ ว้าย
all fall down.
Cowboys and aliens.
Did you know? รู้หรือไม่ การให้อาหารม้า เราคำนวณการให้อาหารจากอะไร คำตอบคือ การคำนวณจากน้ำหนักม้า โดยการวัดรอบอก และความยาวของม้าจากอกไปโคนหาง หลังจากนั้นจึงคำนวณปริมาณอาหารที่จะต้องให้ม้าต่อมื้อ โดยมีหน่วยเป็นทั้งกิโลและปอนด์นั่นเอง
เสร็จแล้ว
เดี๋ยว แป๊บนึงเราลืมให้อาหารม้า
เอาให้อาหารด้วยเร็ว
อีกตัวหนึ่งนี่ไงม้าอยู่นี่ไง
ไปให้อาหารด้วยตัวเนี้ย ระวังกัดนะ
ม้าใช่ไหม
หมา
อ๋อเหรอ
อันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะคะคุณผู้ชม
ครับ
ใช่
ถ้าเกิดว่าไปแข่งเนี่ยถ้าไม่มีคุณเอเนี่ยไปแข่งไม่ได้นะ
บอกคุณผู้ชมนิดนึงสำหรับการดูแลม้าสำคัญยังไงครับพี่
สำคัญก็คืออย่างเจ้าของม้าเขาเอาม้ามาให้มาอยู่ในความดูแลของเราอย่างเงี้ย
ครับ
ก็คือแสดงว่าเขาเชื่อมั่นเขาไว้ใจเรา
ไว้ใจ
อืม
เราก็ต้องดูแลให้ดีที่สุดอะ
อืม
ว่าแบบไม่ให้คือในเมื่อเขาเชื่อใจเราเราก็ต้องทำเต็มที่
ดูแลเหมือนลูกอ่ะคิดดูดิ
ใช่
พูด
ดูแลยิ่งกว่า
ง่ายๆ
ประมาณนั้นเลย
ลูกอ่ะ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมฟังไว้นะว่าม้าเนี่ยเขายังมีชีวิตจิตใจ
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่คุณเอามาเลี้ยงที่บ้านไม่ว่าจะเป็นหมาแมว
สำคัญมาก อืม
หรือสิ่งที่มีชีวิตอ่ะดูแลเขาเหอะ
ใช่ใช่
อย่าดูแลเป็นแฟชั่น
ใช่
รักจริงๆถ้างั้น
รักจริงๆ
ใช่
ให้คุณเอนะคะฝากถึงคุณผู้ชมแล้วกันนะคะที่ตอนนี้กำลังมองหา อีกหนึ่งกีฬาการขี่ม้า
การขี่ม้า
ฮะ
จะต้องทำตัวยังไงบ้าง
ครับ
ก็ขั้นแรกเนี่ยเราต้องมีความรักความสนใจในกีฬาขี่ม้าก่อนนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วกีฬาขี่ม้าเนี่ยสามารถเล่นได้แทบจะทุกเพศทุกวัย ขี่ม้าเนี่ยมันไม่ได้อยู่ว่าเริ่มเมื่อไหร่ไม่ต้องเริ่มเด็กก็ได้แต่เริ่มให้ถูกแค่นั้นเอง
ค่ะ
อืม
ครับถ้าเริ่มถูกก็เล่นได้หมด
นะ
นะครับ
อืม
และสำหรับอาชีพ
การดูแลม้า
การดูแลม้าแข่ง ไม่ได้ดูแลม้าธรรมดาอันนี้คือม้าแข่งถ้าเกิดดูแลม้าธรรมดานี่ก็คือจะไม่ยุ่งยากแค่เท่านี้
อืม อืม ม้าแข่ง ใช่ใช่
ใช่
อันนี้คือต้องประคบประหงมทุกอย่าง
มันไม่ได้ ยากแล้วมันก็ไม่ได้ง่าย
ใช่
สำหรับอาชีพนี้เพียงแค่แบบคุณมีใจรักอะครับ
สำหรับ
ถ้าใส่ใจมันจะไม่ยาก
ใช่
ใช่แต่ถ้าคุณปล่อยปละละเลยเนี่ยแล้วก็ไม่สนใจเลยนั่นแหละคือความยากที่คุณต้องเครียดมากว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้เอายังไงดีวะมันไม่เป็นระบบระเบียบ
ครับ มันจะมีปัญหาทันที ใช่ใช่ ใช่ ใช่อย่างบางทีเจ้านายเนี่ยส่งไปผมไปอยู่ที่เมืองนอกอย่างเงี้ย
ฮะ
ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะไม่ใช่กุมทำนะครับเราต้องเป็นคนทำเองทำเองหมดคือก่อนที่เราจะมาสั่งคนได้เนี่ยเราต้องทำเอง
อ๋อ เป็นทุกอย่างแล้ว
ก็คือทำเองด้วย
แทบใช่ต้องเราต้องเป็นก่อนไม่งั้นเราจะบอกเขาไม่ได้เลยว่ามันจะต้องทำยังไงได้บ้าง
สุดยอด
สุดยอดมากๆเลยวันนี้นะคะก็ได้รับความรู้นะคะกับอาชีพการดูแลม้าแข่งมากๆเลยวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะโค้ชเออรรคสิทธิ์
ครับ ครับผม
เตียตระกูลค่ะ
สวัสดี
ครับครับขอบคุณ
ขอบคุณมากค่
ครับ
ครับขอบคุณครับโอ้ก็ถื
ครับผมครับ
ะ
อว่าเป็นหนึ่งอาชีพนะครับที่น่าสนใจแล้วก็รายการขอบคุณด้วยสำหรับบ้านคนรักม้านี่ธัญญะนะฮะรังสิตคลอง4
อุ๊ย ค่ะ
ครับผม
สำหรับสัปดาห์หน้าจะเป็นอาชีพอะไรแล้วก็กีฬาอะไรต้องคอยติดตามครับกับรายการ
ครับ
สปอร์ตแซ่บ
SPORT ZABB ชู วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แหมเสียดายเวลาหมดแล้วเดี๋ยวต้องไปกินหญ้าด้วย
เหรอ ชอบนี่
ฮะชอบม้าชอบม้ารูปร่างหน้าตาอย่างเงี้ยถามหน่อยสิพี่ชอบม้าชอบม้าชอบม้านะชอบม้า
ของโปรดเลยนี่ ชอบมารูปร่างหน้าตาอย่างนี้ถามหน่อยนะพี่ชอบมาชอบมา ไปละไปละไปละ
<laughs>